อายุ 93 ปีแล้ว ยังแข็งแรง ยังทำงาน ยังช่วยคนไข้ได้ทุกวัน คุณหมอโคบายาชิ อิชิโร่ นี่แหละ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่า การกินถูกวิธีเลือกอาหารเป็นสำคัญแค่ไหน วันนี้คุณหมอจะมาเปิดเผยความลับสำคัญ เรื่องถั่วชนิดต่างๆ ที่หลายคนคิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่กลับเป็นอันตรายแฝงสำหรับผู้สูงอายุ ถั่ว 5 ชนิดนี้ ถ้าท่านอายุเกิน 60 ปีแล้ว ควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาด ถั่วชนิดแรก ถั่วแดงแช่แข็งสำเร็จรูป ปัญหาของถั่วแดงแช่แข็งคือ กระบวนการแช่แข็งทำให้เนื้อถั่วแข็ง เซลล์ถั่วแตกหัก เมื่อผู้สูงอายุกิน ระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอลงจะทำงานหนักเกินไป ถั่วแดงใหม่ๆ ที่ต้มจนเปื่อยดีไม่เป็นไร แต่ถั่วแดงแช่แข็ง แม้จะต้มแล้วก็ยังแข็งอยู่ข้างใน คุณหมออธิบาย แทนที่จะกินถั่วแดงแช่แข็ง ลองหาถั่วแดงแห้งมาต้มเอาเอง แช่น้ำทิ้งไว้คืนหนึ่ง แล้วต้มจนเปื่อยจริงๆ จะปลอดภัยกว่าเยอะ ถั่วชนิดที่ 2 ถั่วเหลืองดิบหรือไม่สุกดี ถั่วเหลืองดิบมีสารพิษที่เรียกว่าเลคติน ในคนหนุ่มสาวร่างกายอาจทนได้บ้าง แต่สำหรับพี่สูงอายุ เลคตินจากถั่วเหลืองดิบจะไปรบกวนการดูดซึมสารอาหารทำให้ขาดวิตามิน ขาดแร่ธาตุได้ สมัยหนุ่มๆ ญี่ปุ่นเราก็กินนัตโตะ กินมิโซะกันทุกวัน แต่ต้องหมักจนสุกดีก่อน ไม่เอาของดิบๆ คุณหมอย้ำ ถั่วเหลืองที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุต้องผ่านการต้มหรือหมักจนสุกสนิท เช่น นัตโตะ มิโซะ เต้าหู้ หรือถั่วเหลืองต้มจนนิ่มแล้ว ถั่วชนิดที่ 3 ถั่วลิสงเคลือบน้ำตาลหรือเกลือเยอะ ถั่วลิสงเปล่าๆดีนะ มีโปรตีนดี มีวิตามิน แต่พอเคลือบน้ำตาล เกลือกลายเป็นระเบิดเวลาสำหรับผู้สูงอายุ น้ำตาลจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง เกลือก็จะทำให้ความดันสูง ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ถ้าชอบกินถั่วลิสง เลือกแบบคั่วธรรมดา ไม่ใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิดหน่อยก็พอ ถั่วชนิดที่ 4 ถั่วฝักยาวหรือถั่วแขกดิบ เรื่องนี้หลายคนอาจไม่รู้ ถั่วฝักยาวกับถั่วแขกดิบๆ มีสารไซยาไนด์เล็กน้อย ในคนปกติปริมาณนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่ตับไตทำงานช้าลง การขจัดพิษออกจากร่างกายจะทำได้ไม่เต็มที่ ไม่ใช่ว่าห้ามกินถั่วฝักยาว แต่ต้องลวกหรือต้มให้สุกก่อน อย่าเอาดิบๆไปโรยในสลัด ถั่วฝักยาวที่ปลอดภัยต้องลวกน้ำเดือดสักครู่ จะช่วยทำลายสารไม่ดี และทำให้ย่อยง่ายขึ้นด้วย ถั่วชนิดที่ 5 ถั่วเน่า หรือถั่วที่เก็บไว้นานจนมีกลิ่นแปลก อัฟลาท็อกซินไม่เพียงทำให้ท้องเสียเท่านั้น ยังส่งผลต่อตับ ส่งผลต่อภูมิคุ้มกันอีกด้วย ผู้สูงอายุที่ภูมิต้านทานอ่อนแออาจเจ็บป่วยหนักได้ การเลือกซื้อถั่วต้องดูให้ดี กลิ่นปกติไหม สีปกติไหม ถ้าสงสัยอย่าเสี่ยง แล้วถั่วไหนที่ผู้สูงอายุกินได้อย่างปลอดภัย อันดับ1เต้าหู้และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองที่หมักสุกแล้ว นี่คือขุมทรัพย์สำหรับผู้สูงอายุ เต้าหู้นุ่ม ย่อยง่าย มีโปรตีนครบ มีแคลเซียมด้วย เต้าหู้ผ่านกระบวนการผลิตที่ทำลายสารพิษแล้ว ให้โปรตีนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการโปรตีนแต่ย่อยเนื้อสัตว์ลำบาก อันดับ 2 ถั่วแดงต้มจนเปื่อย ถั่วแดงมีเหล็ก มีโฟเลต ดีสำหรับเลือด แต่ต้องต้มจนเปื่อยจริงๆ อย่าเพิ่งรีบ เคล็ดลับของคุณหมอ แช่ถั่วแดงคืนหนึ่ง เช้าวันต่อมา ต้มด้วยไฟอ่อน 2-3 ชั่วโมง จนกดดูแล้วแตกง่าย อันดับ 3 ถั่วเขียวปลอกเปลือก ถั่วเขียวปลอกเปลือกแล้ว มีไฟเบอร์น้อยกว่าถั่วเขียวเปลือก ท้องจะไม่อืดย่อยง่าย ต้มจนนิ่ม ใส่กะทิเล็กน้อย จะหวานมันอร่อย ได้วิตามินบีได้แร่ธาตุด้วย อันดับ 4 ถั่วลิสงคั่วธรรมดา คั่วไฟอ่อนจนหอม ไม่ใส่อะไรเพิ่ม หรือใส่เกลือนิดเดียว ถั่วลิสงมีวิตามินอ e, ดีต่อผิวพรรณ ช่วยชะลอความเสื่อม แต่อย่ากินเยอะ วันละหยิบมือหนึ่งพอ อันดับ 5 ถั่วดำต้มจนนิ่ม ถั่วดำมีแอนโทไซยานิน ช่วยเสริมสร้างหลอดเลือด ดีสำหรับหัวใจ ต้มจนนิ่มแล้วกินเปล่าๆ หรือทำน้ำถั่วดำ หวานนิดหน่อยก็อร่อย อันดับ 6 เถางาต้ม เถางาต้มจนนิ่ม มีแคลเซียม มีโปรตีน ผู้สูงอายุที่ต้องการเสริมกระดูกกินได้ ต้มนิ่มๆ ใส่น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยหรือกินเปล่าก็ได้ อันดับ 7 เอดามะเมะ ถั่วเหลืองอ่อนต้มสุก เอดามะเมะต้มสุก มีโปรตีนดี มีวิตามินเค ช่วยเสริมสร้างกระดูก แต่ต้องต้มให้สุกจริง อย่าเอาดิบ และอย่าเพิ่งกินถ้าไม่เคยกิน ลองนิดหน่อยก่อน วิธีเลือกและเตรียมถั่วให้ปลอดภัย การเลือกถั่วสำหรับผู้สูงอายุมี 5 หลักสำคัญ หลักที่ 1 เลือกถั่วใหม่ สีสดใส ถั่วที่ดีต้องมีสีสด ไม่จืดจาง ไม่มีจุดดำ ไม่มีรอยเหี่ยว เวลาไปซื้อถั่วต้องดูเหมือนเลือกแฟน ดูให้ดี ดูให้จริง คุณหมอพูดล้อเล่น แต่สื่อความหมายลึกซึ้ง หลักที่ 2 ต้มจนนิ่มจริง อย่าใจร้อน ต้มถั่วต้องใจเย็น ใช้เวลาให้ไฟอ่อนต้มช้าๆ ความนิ่มของถั่วสำหรับผู้สูงอายุต้องนิ่มจนกดด้วยช้อนแตกได้เลย คุณหมอเน้น หลักที่ 3 แช่น้ำก่อนต้ม ถั่วแห้งทุกชนิด ควรแช่น้ำสะอาดทิ้งไว้ 6-8 ชั่วโมง จะช่วยให้นิ่มเร็วขึ้น และย่อยง่ายขึ้น น้ำที่แช่ถั่วอย่าเอามาต้ม ทิ้งไป ล้างถั่วใหม่ แล้วใส่น้ำใหม่ต้ม หลักที่ 4 เติมเกลือนิดหน่อยตอนต้ม เกลือเล็กน้อยจะช่วยให้ถั่วนิ่มเร็วขึ้น และช่วยทำลายสารไม่ดีบางชนิด แต่ไม่ใส่เยอะ แค่หยิบมือหนึ่งสำหรับถั่วหนึ่งถ้วย
หลักที่ 5 กินในปริมาณพอดี ถั่วดีแต่กินมากไปก็ไม่ดี ผู้สูงอายุควรกินถั่ววันละ1ใน 5 มื้อ อาหารอะไรก็ตาม กินพอดีดีที่สุด ร่างกายเราไม่ใช่โกดังเก็บของ สัญญาณอันตรายที่ควรหยุดกินถั่วทันที หลังกินถั่วแล้วมีอาการเหล่านี้ต้องหยุดกินทันที อาการที่ 1 ท้องอืดมาก ส่ายตัวไม่หาย อืดจนนอนไม่หลับ อืดจนหายใจลำบาก หยุดกินถั่วชนิดนั้นทันที อาการที่ 2 ท้องเดินเป็นน้ำไม่หยุด ถั่วบางชนิดอาจไม่เหมาะกับระบบย่อยอาหารของแต่ละคน ถ้าท้องเสียมาก หยุดทันที อาการที่ 3 ผื่นคันหรือลิ้นบวม นี่อาจเป็นอาการแพ้ถั่ว อันตรายมาก ต้องไปหาหมอเร็ว อาการที่ 4 เหนื่อยผิดปกติหลังกินถั่ว ถ้ากินถั่วแล้วเหนื่อยล้า อ่อนแรง อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายทำงานหนักเกินไปในการย่อย อาการที่ 5 น้ำตาลในเลือดพุ่งหลังกินถั่ว ผู้ป่วยเบาหวานที่กินถั่วแล้ว น้ำตาลพุ่ง ควรเปลี่ยนชนิดถั่วหรือลดปริมาณ เคล็ดลับที่ 1 กินถั่วตอนเช้า เช้าตรู่ร่างกายพร้อมย่อยอาหารที่หนักหน่อย กินถั่วตอนเช้าจะย่อยได้ดีกว่าตอนเย็น เคล็ดลับที่ 2 ดื่มน้ำอุ่นตาม หลังกินถั่ว ดื่มน้ำอุ่นครึ่งแก้ว จะช่วยย่อยและป้องกันท้องอืด เคล็ดลับที่ 3 ใส่ขิงนิดหน่อย ต้มถั่วใส่ขิงแก่บางชิ้น จะช่วยขับลม ลดการอืดท้อง และเพิ่มรสหวานธรรมชาติ เคล็ดลับที่ 4 เก็บในตู้เย็น อย่าทิ้งไว้นาน ถั่วที่ต้มแล้วเก็บในตู้เย็นได้ 2-3 วัน หลังจากนั้นต้องทิ้ง อย่าเสี่ยง เคล็ดลับที่ 5 ผสมกับผักใบเขียว กินถั่วคู่กับผักโขมต้ม หรือผักกาดดอง จะช่วยดูดซึมสารอาหารดีขึ้น ชอ ข้อผิดพลาดยอดฮิตที่ผู้สูงอายุมักทำ คุณหมอสรุปข้อผิดพลาดที่เขาพบบ่อยที่สุดในการกินถั่วของผู้สูงอายุ ผิดพลาดที่ 1 คิดว่าถั่วทุกชนิดเหมือนกัน ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง หลายคนคิดว่าเหมือนกัน กินยังไงก็ได้ แต่จริงๆ แต่ละชนิดต้องการวิธีเตรียมที่ต่างกัน ผิดพลาดที่ 2 เร่งรีบเวลาต้ม คนสมัยนี้รีบ อยากได้ทุกอย่างไว ต้มถั่วก็เร่งรีบ ไฟแรง 30 นาทีก็เอาขึ้น ถั่วที่ดีต้องใช้เวลา เหมือนความสัมพันธ์ที่ดี ต้องค่อยๆ สร้าง ไม่ใช่เร่งรีบ คุณหมอเปรียบ ผิดพลาดที่ 3 เก็บถั่วผิดวิธี ซื้อถั่วมาเยอะ เก็บไว้ในถุงพลาสติก วางไว้ที่อับชื้น ปล่อยให้มีเชื้อราตัวร้าย ถั่วแห้งควรเก็บในโหลแก้วปิดสนิท วางที่แห้ง เย็น ไม่โดนแสงแดด ผิดพลาดที่ 4 กินเดี่ยวๆ ไม่มีอะไรเข้าชุด กินแต่ถั่วไม่มีผักเยื่อใย ไม่มีน้ำตาม จึงท้องอืดย่อยยาก การกินถั่วที่ดีต้องมีน้ำ มีผัก มีข้าวด้วย จะย่อยง่าย ดูดซึมดี ผิดพลาดที่ 5 ไม่สังเกตสัญญาณจากร่างกาย กินแล้วท้องอืดก็ยังกินต่อ คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ร่างกายเราฉลาดนะ ถ้าส่งสัญญาณว่าไม่ชอบ เราต้องฟังไม่ใช่ฝืน ด้วยอายุ 93 ปีแล้ว คุณหมอโคบายาชิยังแข็งแรง ยังทำงานได้ เพราะเขามีเมนูถั่วประจำที่กินมา 40 กว่าปี เช้า เต้าหู้นิ่มต้มซุป ทุกเช้าก่อน 7 โมง ต้มเต้าหู้นิ่มกับผักโขม ใส่มิโซะนิดหน่อย อร่อย บำรุงย่อยง่าย เที่ยง ถั่วแดงต้มกับข้าวญี่ปุ่น ถั่วแดงที่ต้มจนเปื่อยแล้ว ผสมข้าวเป็นเมนูที่ให้พลังงานยาวนาน ไม่ทำให้ง่วงบ่าย เย็น นัตโต้ 2-3 ช้อนโต๊ะ นัตโต้เป็นถั่วเหลืองหมักที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ มีเอนไซม์ย่อยได้ มีวิตามิน K2 ดีสำหรับกระดูก คำแนะนำสำหรับลูกหลานที่อ่านฟัง คุณหมอมีข้อความพิเศษสำหรับลูกหลานที่เป็นห่วงผู้สูงอายุในครอบครัว ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราชอบกินถั่ว อย่าห้าม แต่ช่วยเลือกให้ ช่วยเตรียมให้ ช่วยเลือกซื้อ พาไปซื้อถั่วที่สดใหม่มีคุณภาพ อย่าให้ไปซื้อเองแล้วเลือกผิด ช่วยเตรียม หากมีเวลาช่วยต้มถั่วให้จนนิ่มจริงๆ แล้วแช่แข็งไว้กินค่อยๆ ช่วยสังเกตว่าหลังกินถั่วแล้ว ท่านผู้สูงอายุมีอาการแปลกไหม ถ้ามีให้ปรึกษาหมอ ช่วยหาทางเลือก ถ้าท่านกินถั่วธรรมดาไม่ได้ ลองหาเต้าหู้หรือน้ำเต้าหู้ที่ย่อยง่ายกว่า การดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่แค่ให้เงินให้ของ แต่ให้ความใส่ใจในเรื่องเล็กๆ เหล่านี้ด้วย คุณหมอย้ำ ตารางสรุป ถั่วไหนกินได้ ถั่วไหนระวัง กินได้อย่างปลอดภัย เต้าหู้นิ่มทุกชนิด ถั่วแดงถั่วเขียวต้มจนเปื่อย ถั่วลิสงคั่วธรรมดาไม่เคลือบ นัตโต้มิโซะที่หมักสุกแล้ว ถั่วดำต้มนิ่ม เอดามาเมะต้มสุก ต้องระวังพิเศษ ถั่วเหลืองดิบหรือไม่สุก ถั่วฝักยาวดิบ ถั่วทุกชนิดที่เก็บไว้นานจนมีกลิ่นแปลก หลีกเลี่ยงเด็ดขาด ถั่วแดงแช่แข็งสำเร็จรูป ถั่วลิสงเคลือบน้ำตาลเกลือเยอะ ถั่วที่มีเชื้อราหรือเน่าเสีย ถั่วแขกดิบ ถั่วที่ไม่แน่ใจว่าสุกพอหรือไม่ ข้อคิดท้ายที่สำคัญที่สุด แต่เป็นการเข้าใจว่าอาหารแต่ละชนิดแม้จะดูเหมือนธรรมดา แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว การเลือก การเตรียมและการกินต้องทำอย่างมีสติ สิ่งที่ทำให้อยู่ได้ยาวนาน ไม่ใช่การกินอาหารพิเศษอะไร แต่เป็นการกินอาหารธรรมดาธรรมดาอย่างถูกวิธี การดูแลสุขภาพไม่ต้องซับซ้อน เริ่มต้นจากการเข้าใจร่างกาย ฟังสัญญาณจากร่างกาย และปรับเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป ถั่ว 5 ชนิดที่เตือนไม่ให้กิน อาจจะไม่ใช่ภัยร้ายสำหรับทุกคน แต่สำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารอ่อนแอลง การป้องกันดีกว่าการรักษา วันนี้หลังจากฟังแล้วลองมองอาหารในจานตัวเองใหม่ ลองเลือกอาหารด้วยความเข้าใจมากขึ้น เพราะอาหารไม่ใช่แค่สิ่งที่เอาไว้อิ่มท้อง แต่เป็นยาที่ดีที่สุด หรือพิษที่เงียบที่สุด ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกและใช้อย่างไร สุขภาพดี อายุยืน เริ่มต้นจากจานอาหารมื้อต่อไป